สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่เช้าวันที่สองการเดินทางครับวันนี้ก็เพิ่งตื่น ก็ทะเลสวยมากครับยามเช้า เดี๋ยวก็ ทำกับข้าวมื้อเช้ากินแล้วก็เดินทางเที่ยวต่อครับ ครับผมเพื่อนๆครับเช้าวันที่สองของการเดินทางครับเพิ่งตื่นก็ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยก็มา รีวิวบรรยากาศสวยๆครับนี่ครับ หาดสามพระยา สวยครับ อ่า ครับเพื่อนๆครับก็ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้ทาแป้งนะทาก่อนดีกว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็เช้าวันที่สองการเดินทางครับตอนนี้ล้างหน้าแปรงฟันทาแป้งเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาทำมื้อ มื้อเช้ากินครับ นะครับ มีเมนูอะไรน้องวันนี้
นี่สปาเกตตี้หมูสับผัดซอสหมูสับ ก็มีสเต็ก
สเต็กเมนูเหมือนเมื่อคืนนะ
ใช่
มีสเต็กเมนูเหมือนเมื่อคืนกับสปาเกตตี้ผัดซอสหมูสับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนครับไม่ต้องดูแล้วขั้นตอนช้า คลิปยาวไม่มีใครดูอีก
ใช่
เช้านี้ทำอาหารดีหน่อยเพื่อนๆไม่มีลม
อือฮึ
เมื่อวานตอนเย็นลมเยอะ ตอนเช้าลมไม่มีเลยครับพอลมไม่มีปุ๊บก็ทำให้เตาแก๊สเรา ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อือฮึ
เมื่อวานเตาแก๊สเราจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องจากลมมันแรง แคมปิ้งก็ต้องพกเตาแก๊สอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีเตาแก๊สทำ ทำกับข้าวลำบากครับ
พายที่
ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปที่ บึงบัวครับสามร้อยยอด นะครับ เมียงอนแล้วบอกว่าเสื้อไม่สวย อะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปที่บึงบัวครับเดี๋ยวไปดูความสวยงามที่ที่บึงบัวครับดูจากในเว็บมาเขาให้ห้าดาวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันสวยขนาดไหน ตามมาครับ เพื่อนๆครับก็เดินทางมาห่างจาก ห่างจากจุดกลางเต็นท์ที่หาดสามพระยานะครับ ก็ขับรถมาประมาณสี่สิบสองกิโลเมตร จะมาเจอลักษณะแบบนี้ครับ ผมมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังจีนเลยครับ เพื่อนๆเคยดูหนังจีนไหมครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อ เพื่อนครับก็ ถึงแล้วนะครับบึงบัวดูบรรยากาศด้านหลังครับ สงสัยว่าจะมาผิดฤดูกาลครับ แห้งแล้งไงไม่รู้ครับ อ่ะตามมาดูนะครับ ฮะ
กล้องจะ
นี่ครับข้างหลังครับ อย่างก็มณฑลเสฉวนในประเทศจีนเลยครับ ทำยังไม่เคยไป พักเหนื่อยครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศสวยงามครับ ถ้าใครชอบธรรมชาตินะครับก็ดูเอา ธรรมชาติล้วนๆครับ เขาบอกว่าบึงบัวนะแต่ผมยังไม่เห็นบัวสักต้นเลยครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็ บรรยากาศสวยครับ พูดได้คำเดียวว่าสวย ไม่รู้จะพูดคำไหนต่อ เดินไปทั่วๆครับนะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆของบึงบัวนะครับ แต่ไม่มีบัวนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีบัว แล้วเขาจะเรียกบึงบัวทำไมก็ไม่รู้ครับ นะครับ รอบๆครับ กลับแล้วครับ ไม่มีบัวครับ แต่มีบรรยากาศสวยๆก็โอเคละ โอเคครับผมว่าก็ พอดูได้ครับ ไม่ถึงกับสวยเท่าไหร่ ถ้ามาตรงฤดูกาลอาจจะสวยกว่านี้นะครับ ผมคงมาผิดฤดูครับ ต้องมาฤดูไหนฝน
น่าจะ
ว่าถ้ามาฤดูฝนน่าจะเขียวกว่านี้ ผมมาหน้าร้อนเลย แห้งแล้งครับ โอเคครับสำหรับการท่องเที่ยว ที่ บึงบัวนะครับก็ จบคลิปไว้แค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นต่อครับก็ฝากติดตามต่อนะครับคลิปต่อไปก็จะไปเที่ยวที่ อุทยานราชภัฏนะครับเป็นลานราชภัฏ ครับเพื่อนๆครับลืมบอกไปครับเมื่อกี้ครับก็ ค่าบริการหนึ่งร้อยสิบบาทก็จะมี ค่าเข้าคนละสี่สิบบาทนะครับสองคนก็แปดสิบบาทแล้วก็ยานพาหนะก็คือรถของเรานะครับสามสิบบาทก็รวมกันเป็นร้อยสิบบาท ครับ ค่าสถานที่ที่มานี่นะครับ บึงบัว ทุ่งสามร้อยยอด สวยครับแนะนำ แต่ต้องมาให้ถูกฤดูกาลนะครับ โอ้มาฤดูร้อนเนี่ยมัน มันแรงๆครับไม่ค่อยมีน้ำ แต่ผมไม่เห็นบัวนะครับ ผมว่าเปลี่ยนชื่อเป็นบึงปือด้วยครับเพราะมันมีแต่ต้นปือครับ
ปลาปืน
อืมป่าปือครับมันไม่ใช่บึงบัวครับ ครับ ไม่รู้คลิปนี้โดนแบนป่ะนะครับก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้ครับ ชอบไม่ชอบก็ อืม แต่มันก็จริงนะไม่มีบัวสักต้นเลยที่ผมเดินดูครับ ครับเดี๋ยวเที่ยวที่อื่นต่อครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> อุทยานราชภัฏครับ ไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ครับเดี๋ยวก็ ดูคลิปต่อไปนะครับอุทยานราชภัฏ